Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการคอคนรักรถ Carlover Review นะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวแล้วครับ วันนี้นะครับผมมีสาวน้อยมาอยู่ข้างๆนะครับ นั่นก็คือน้องเพลงนั่นเองครับผม
ค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาน้องเพลงไปสัมผัสกับปิกอัพนะครับพลานุภาพพลิกโลกนะซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวน้องเพลงเอง ไม่เคย
ไม่เคยขับ มาก่อน
ไม่เคยสัมผัสกับรถปิกอัพมาก่อน ถูกไหม
ใช่ ซึ่งวันเนี้ยเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่เพลงจะได้มาทดลองขับในวันนี้ อืม
ไม่เคยขับมาก่อนวันนี้นะครับ ผมก็เลยเตรียมนะครับ ISUZU D-Max V-Cross นะครับ 4x4 พลานุภาพพลิกโลกนะครับ มาให้เพลงได้ทดลองขับกัน ไม่ใช่แค่ on road อย่างเดียว เราไปถึง off road ด้วย และที่สำคัญวันนี้รถที่เรานำมานะครับ
อืม
ไม่ใช่ V-Cross ธรรมดา
แล้วมันไม่ธรรมดายังไงคะ
ต้องบอกเลยว่านะครับเป็นรถที่ตกแต่งมาพิเศษจากทาง Isuzu โดยตรงเลยต้องบอกแล้วก็อีกอืย่างหนึ่งคือตัวนี้ยังเป็น
อ ม
prototype อยู่ ยังไม่ได้ทำจำหน่ายจริง
อ่า น่าสนใจมาก
นะครับถ้ามองจากภายนอกนะครับ เห็นข้างหน้านี่ก็น่าจะมองเห็นได้ชัดเจนแล้วว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปชมเลยดีกว่าว่า ภายนอกเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง และมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับ
อืม
ภายนอกตัวรถ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ภายนอกอย่างเดียว ยังมีส่วนอื่นๆอีก เดี๋ยวเราไปทีละอย่างเราไปดูภายนอกก่อนครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ก็คือ ISUZU D-Max V-Cross 4x4 นะครับที่เป็นตัวท็อปก็คือ
อืม
รุ่น M นะครับแล้วก็เขามาเสริมเติมแต่ง Accessory นะครับก็ ทาง Isuzu เขาตั้งชื่อคร่าวๆไว้ก่อนนะครับก็คือFully
อืม
Equipped
Accessory
Accessory ก็คือชื่อคร่าวๆของเขาก่อนก็ยาวนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวรอเขาเรียกว่ารอเหมือนรอ feedback จากผู้บริโภคก่อนว่าเฮ้ย ที่นำมาให้รายการต่างๆที่ออกมาเผยแพร่เนี่ยสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับมาเรามาที่จุดแรกกันก่อน
อืม
ที่มองเห็นนี่เลยนะครับก็คือ front grille นี่ front grille นะครับก็คือเป็นจุดรับแรงกระแทกอยู่ตรงในส่วนของกระจังหน้าก็จะทำงานร่วมกับตัวด้านล่างกันชนด้านล่างคือ nut bar นะครับก็คือจริงๆมันก็ช่วยในการซับแรงกระแทกในการชนตัว
นัชป่า อืม
nut bar แล้วก็ตัว front grille เนี่ยก็ได้รับการออกแบบจาก VIP 4x4
อืม
ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับ Isuzu
อ๋อคือมีแค่
เลย
Isuzu เท่านั้นที่จะได้แบบนี้
ถูกต้องถูกต้องรับรองไปหาซื้อเองที่ไหนไม่ได้ทำมาเนี่ยเขาก็มีจุดที่รองรับสำหรับ ตัวสปอตไลท์ให้ด้วยนะครับก็คือสปอตไลท์ของเพียนะครับ ก็ตัวนี้ก็
อันนี้ก็คือมาด้วยกัน
อ๋อแยกต่างหากแยกต่างหากนะฮะ
อืม
แล้วก็ของเพียนี่ก็เป็นตัวรุ่น ซีรีส์ 2000 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นซีรีส์ที่ให้ความสว่างมากพอสมควรเพราะหลอดไฟเป็น LED ด้วยนะครับ เนื่องจาก ในไฟต่างๆของทุกจุดของ Isuzu เองก็เป็น LED อยู่แล้วนะครับเขาก็เลยเลือกสปอตไลท์เนี่ยที่มาเนี่ยก็คือเป็นตัวหลอดที่เป็น LED ด้วย มาที่ด้านข้าง ถ้าด้านข้างก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วนะว่าในตัวหลักๆก็คือตัวแม็กเองนะครับ ก็คือของ KMC นะครับ ก็เป็นแม็กยอดนิยมสำหรับกลุ่มผู้ใช้รถที่เป็นขับเคลื่อน 4x4
อืม
อยู่แล้วนะครับในส่วนของยี่ห้อ
อันนี้ก็คือเขาก็เปลี่ยนมาให้เลย
ถูกต้องถูกต้องนะครับ รวมถึงยางก็อยู่ระหว่างกลางระหว่าง all terrain กับ mud terrain แล้วก็กลายเป็น
อืม
rush terrain
อ่า
ซึ่งเอาสิ่งดีๆของทั้งสองอย่างมารวมกัน
อืม ก็คือคันนี้ก็คือ จบเลย
จบเลยก็คือยางประเภทนี้ก็สามารถลุยได้หนัก
ใช้งานได้ทุกอย่าง
แต่ก็ยังวิ่ง on-road ได้
อืม อืม
อ่าฮะแต่ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างอยู่ข้างในก็คือเขาก็เปลี่ยนในส่วนของช่วงล่างด้วยนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายในส่วนที่เป็นออฟโรดกันว่าความรู้สึกมันจะแตกต่างมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
แต่คือเขาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ว่ารถก็ไม่ได้สูงขึ้น รถยังเป็น standard เท่าเดิม เพราะเขาอยากให้คงความที่แบบว่า ใครก็สามารถ ซื้อไปใช้ได้
อ
ก็คือสามารถืวิ่งคนอยากวิ่งในเมืองก็วิ่งในเมือง
ม
วิ่งออฟโรดก็ออฟโรดได้ แล้วก็ให้มันยังเป็นรูปลักษณ์ที่คงความเป็น D-Max อยู่
ค่ะ
นั่นแหละ
อยากขับแล้วเนี่ย
ยัง
<laughs>
มีอีก ถ้าไล่ไปถึงข้างหลังนี่มีจุดที่น่าสนใจอีกเยอะนะครับ
อืม
ส่วนด้านข้างนะเพลง
ค่ะ
ก็มีบันไดข้างเนี่ยก็ผลิตมาเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะอีกเช่นกัน
อืม อืมก็คือรุ่นอื่นไม่มี มีแค่รุ่นนี้เลยถ้าจะเอาแบบนี้
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็คือเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะก็มีโลโก้ ISUZU อยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นวัสดุที่เป็นวัสดุพิเศษ ทนต่อการแรงกระแทก อีกหนึ่งส่วนนะครับก็คือจะเป็น roof crossbar ซึ่งทาง Isuzu เองก็มีตัว รับตัว roof cross ไว้อยู่แล้วนะครับแค่ซื้อมา
อืม
ติดตั้งก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อแต่อันนี้ก็คือสามารถซื้อมาติดรุ่นไหนก็ได้ของ Isuzu
อ่ะถูกนะครับ ก็ที่มีตัว rack หลังคามาให้ แล้วก็สามารถล็อกได้เลยนะครับ
อืม
ก็แล้วอันเนี้ยก็สำหรับคนที่ชอบเดินทางจริงๆ จะเป็น
ก็คือถ้าท้ายรถใส่ของไม่พอก็สามารถเอาของมาไว้ตรงนี้ได้
ถูก จะเป็นตะข่ายหรือเป็นกล่องสัมภาระนู่นนี่นั่นต่างๆ
อืม
ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปหลากหลายยี่ห้อ แล้วแต่คนมาเลือกใช้ก็สามารถมาวางมายึด
อ
บนหลังคานี้ได้เลยนะครับ
ืม
ก็มีตัว roof crossbar อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ในชุดแต่งของตัวพิเศษนี้นะครับ
ค่ะ
หลังจากบันไดแล้วนะครับ มาด้านหลังเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ก็มีสิ่งที่เพิ่มเติมมาให้ก็มี sport bar มา นะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแผงปิดท้าย
อืม แต่ชอบอันนี้มากเลยอะ
กระบะ ใช่
ดูแบบ
แล้วอันเนี้ย ก็ยังเป็นซัพพลายเออร์ที่ทำสินค้าให้กับทาง Isuzu โดยตรง ชิ้นส่วนพวกนี้ก็สำหรับ Isuzu โดยเฉพาะนะครับต้องของยี่ห้อเขาก็คือ Mountain
Mountain Top
Top Mountain Top ก็คือเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ดังที่สุดอยู่ในเดนมาร์ก
จริงเหรอ
ใช่ที่เป็นอยู่ในประเทศเดนมาร์กนะครับแล้วก็มีการใช้งานที่ง่ายในการติดตั้งด้วยคือไม่ต้องเจาะตัวท้ายกระบะเลยก็จะมีตัวยึด
อืม
หนีบกับ ตัวขอบกระบะนะครับแล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับถ้าซื้อมาสามารถติดตั้งได้เลย
แล้วขึ้นไปนั่งได้ไหม
คนตัวเบาๆน่าจะได้อยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งช่วยในหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยก็คือไม่ให้ลมเข้าไปตีม้วนอยู่ในท้ายกระบะ
อืม
ก็ตีก็ผ่านไปเลย เรามาถึงด้านท้ายนะครับเราก็มีเพิ่มมาให้อีกหนึ่งอย่างก็คือชุดหูลาก นะ
อืม
ก็สามารถลากรถบ้าน
ลากเรือ
ลากเรือ
คือเขาให้มาเลยเหรอ
ชุด ใช่ค่ะก็คือให้มาเลยนะครับ
อืม
ก็เป็นความสะดวกสบายอีกหนึ่งอย่างสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวนะครับ
คุ้มมาก อืม
ไปแคมปิ้งแล้วแบบว่าไม่ต้องกางเต็นท์ก็มีรถบ้านต่อพ่วงอยู่ข้างหลังแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
อืม
shuttle lid เนี่ยมันทำงานยังไง
ค่ะ
นะมันก็จะเป็นแผงคล้ายๆมูลี่นะครับแล้วก็จะมี
อืม
จุดเปิดเนี่ยคือสองฝั่งคือเรากดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้ มันก็คือกดปุ๊บ
อ
ฝั่งเดียวฝั่ง
ืม
เดียวปุ๊บมันก็จะเปิดได้เลย
อ๋อใช้งานง่ายมาก
ใช่แต่คือมันเป็นไฟฟ้ามันก็มีแต่คือการเป็นไฟฟ้า ต้องบอกว่าใช้ไปนานๆมันพังง่ายนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
แต่อันนี้
แบบเมนวล
อันนี้ก็คือเขาก็ทำให้ Isuzu โดยตรงเลย
ถูกต้อง
เห็นโลโก้อยู่แบบว่ามีสกรีนโลโก้
ใช่
Isuzu ให้ด้วย
มีโลโก้ Isuzu ให้เพราะว่าเขาทำเพื่อ Isuzu โดยเฉพาะ
อ
มันก็ดันเข้าไป
ืม
ง่ายนะครับก็ใครจะเก็บของเพื่อกันน้ำกันฝนอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับแล้วใคร ถ้าจะเก็บของสูง ก็ดันไปให้สุดนี่เองแล้วถ้าเจอฝนเจออะไร
อืม
ไม่ยากเพราะนี่เขามีที่เกี่ยวไว้ให้
ไหนลองดึงหน่อย ดึงเลยใช่ไหมคะ
ก็มีที่เกี่ยวไว้ให้ดึงได้เลย อ้าว ดึง
อ๋อต้องมาอย่างนั้นก่อน
อ๋อมันติดล็อกข้างใน พอเราดันไปสุดมันก็จะล็อกอยู่ข้างในนะครับ
ง่ายมาก
อันนี้ก็คือเปิดอ่ะก็ดูอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือจุดล็อกของเขาที่ไม่ต้องไปเจาะตัวรถเลย
อืม
นะก็คือเขามีตัวล็อกตัวหนีบตัวล็อกมาให้ก็ล็อกกับขอบกระบะได้เลย
อ๋อก็คือสมมุติว่าเราไม่อยากได้แล้วก็แค่ถอดออกไม่มีอะไรต้องมาแบบเป็นรูอยู่ที่รถ
ถอดทิ้ง ใช่ท้ายกระบะก็ยังคงรูปแบบเดิมก็คือสามารถถอดได้เลยหรือใครจะไม่เอาตัว shuttle lid จะเอาแค่ sport bar
อืม
ตัวเขาเองก็จะมีที่มายึดเหมือนกันก็ติดเฉพาะ sport bar ได้เลย
อืม
อะไรอย่างนี้
เออไอเดียดีมาก
มันก็สะดวกสบายคือรถไม่เสีย
ค่ะ
ไม่มีการเจาะอะไรเพิ่มเติมก็แค่เป็นตัวหนีบตัว clamp ล็อกเท่านั้นเอง
ค่ะ
ง่ายๆ นะครับแต่เสียอีกหนึ่งอย่างไหนๆทำมาหมดแล้วอันนี้ไม่ได้อะไรครับแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันในส่วนของท้ายกระบะ แต่เป็นผู้หญิง
คือ ค่ะ
หนักใช่ไหม
ไม่หนัก
นะ <laughs> หนักอยู่หนักอยู่ จริงๆก็น่าจะเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงนะเพราะไหนๆก็เพิ่ม
อืม
accessory มาตั้งเยอะแล้ว ครับก็คือเพิ่ม
อ๋อไม่แล้วถ้า
ในส่วนให้ท้ายกระบะมันเบาขึ้น
มันทำให้เบาขึ้นได้ใช่ไหม
เบาขึ้นได้ค่ะ
แต่อันนี้ก็โอเคอยู่นะคะ
<laughs> ก็โอเคอยู่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว ของ Channel เนี่ย เราจะไปไหนตอนไหนเนี่ย คนทั่วไปเดินมาแล้วก็เปิดได้เลย
อ๋อ
ของข้างในก็อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้
เราล็อกอ่ะ
ถ้ามันสามารถล็อกได้ก็น่าจะดี
อ
นะคืรับก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกัน
ม
แต่คือความคิดเห็นผมก็น่าจะมี จุดที่ล็อกได้ดีกว่า
อืมแต่ว่าถ้าเราล็อกรถตรงนี้มันก็ล็อกถูกไหมคะอ๋อไม่ล็อก
ไม่ล็อกไม่ล็อกเพราะตรงนี้ไม่มีอ่ะเดี๋ยวลองดู
ไหน อ๋อจริงอันนี้ต้องไปเพิ่มมานะคะ <laughs> จะได้ขายด
เพิ่มจุดล็อกหน่อยีก็ดี นิดนึงเพื่อกันไหนๆก็มีปิดฝาท้ายแล้ว
อืม
กันขโมยของด้วยก็ดี
เออจริงอย่างนี้ไม่ได้นะ
อันนี้ก็ได้ถึงเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพลงเนี่ยลองทั้ง on-road แล้วก็ออฟโรดนะครับ
ค่ะ
เพื่อเราจะไปทดลองสมรรถนะของยางเองที่เขาเปลี่ยนมาใหม่
อืม
ช่วงล่างเองที่เขาเปลี่ยนมาใหม่ เปลี่ยนช็อคอัพแล้วก็สปริง
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขาใช้ช็อคอัพอะไร ใช้สปริงอะไร
ได้ค่ะพร้อมมาก
นะครับแล้วก็ไปดูว่าความรู้สึกในการขับขี่มันจะแตกต่างจาก standard มากน้อยแค่ไหน
อืม
ไป
ได้ค่ะ
พร้อมแล้ว พร้อมยังเพลง
พร้อมมากไป
โอ้โห พร้อมเพราะว่าตอนนี้มันร้อนใช่ไหม
<laughs> อยากอยู่ในแอร์แล้วค่ะ
ไป ไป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 
อืม
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ข้างในรถกันแล้วนะครับ เรามาอยู่ใน เจ้า ISUZU D-Max V-CROSS 4x4 นะครับ Fully Equipped Accessory นะครับ ชื่อยาวนิดหนึ่ง
อืม
นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ยังไม่มีออกจำหน่ายนะ ตอนนี้ยังไม่มีออกจำหน่ายนะ ต้องบอกว่า หลายๆชิ้นส่วนมันยังเป็น prototype นะครับ ก็คือยังไม่มีราคาจำหน่ายแน่นอนนะครับในส่วนของการตกแต่ง
แปลว่า เราโชคดีกันมากที่เราได้ขับ ใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ
<laughs>
ต้องบอกว่าเป็นรายการแรกๆที่ได้ มา ชมความสวยงาม
อืม
ที่เขาทาง Isuzu ก็เพิ่มเติมเข้ามา และ ต้องบอกด้วยว่าในส่วนที่เขาปรับเปลี่ยนปรับปรุงขึ้นมาเนี่ย เราเนี่ยน่าจะเป็น เจ้าแรกเลย รายการแรกที่ไปลุยกัน
ใช่ โหดมาก
<laughs> ก็ไปลุยในพื้นที่ของ ออฟโรดนะครับ แต่ก็คงไม่ได้หนักหน่วงมากนะครับ ก็เพื่อให้เป็นกลิ่นอายให้เราได้รับรู้ว่าในการ ที่เขาปรับเปลี่ยนมาเนี่ย มันได้ความรู้สึกแค่ไหนมันดีขึ้นกว่าที่เป็นเดิมๆไหมนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของพื้นที่ on road นะครับเราก็ได้เพลงที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ไม่ได้เคยขับรถปิกอัพเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวจะว่า
ครั้งแรก
ครั้งแรกด้วย <laughs> เป็นรถปิกอัพที่มีการเสริมเติมแต่ง accessory มากมายเดี๋ยวดู feeling ในการขับขี่ว่า ผู้หญิงขับขี่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะ
อันนี้คือแบบว่าต้องพูดเลยว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ ขับรถ ปิกอัพแบบนี้คือปกติจะแบบผู้หญิงก็จะขับแต่รถเก๋งมาขับรถใหญ่แล้วเป็นรถปิกอัพอย่างเงี้ย รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันขับง่ายกว่ารถเก๋งอีกคือมันสูงแล้วก็ ถึงแม้มันจะใหญ่แต่ว่ามันก็แบบขับสบายอะ มองเห็นทุกอย่าง
ก็คือมุมมองใน การมอง
ถูกต้อง
รอบๆคัน
ใช่ค่ะ
ง่ายดายกว่ารถเก๋ง
ง่ายกว่าเยอะ
ถูกป่ะ
ใช่
ก็อันนี้ก็ถูกเฉพาะในส่วนหนึ่งอันนี้มันเป็น 4x4 ด้วยในความสูงของตัวรถก็มีความสูงมากกว่า
อืม
รถเก๋ง อยู่แล้วนะครับก็เลยแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองมันก็ มองเห็นในมุมที่สูงกว่ารถเก๋ง
อืมเพราะหลายคนจะแบบว่าชอบคิดว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงขับรถใหญ่ๆแบบนี้ได้เหรออะไรเงี้ย อืมแต่อันนี้รู้สึกแบบเฮ้ยขับรถใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าทำไมมันง่าย
เพราะโดยปกติเพลงก็รถเก๋งอยู่ปกติอยู่แล้วใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่
อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องพูดถึงในส่วนของภายในจริงๆแล้วของภายในเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่ปรับแต่งนะไม่มีอะไรที่ปรับแต่งหรือเปลี่ยนแปลงแต่มีแค่เพิ่มเติมมาในส่วนของที่เป็นคันเร่งไฟฟ้าแต่จริงๆมันก็ไปอยู่ที่เป็นในการควบคุมของเครื่องยนต์แหละแต่ก็คือมันจะมา มีปุ่มในการปรับ ระดับต่างๆอยู่ภายในก็มีจะเพิ่มเติมมาตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นของ Alpha Tech นะครับ Spark นะครับรุ่น Spark นะครับก็สามารถปรับระดับได้ 6 ระดับนะในการ เขาเรียกปรับแรงดันน้ำมันให้มันเครื่องยนต์ได้ทำงานได้ดีขึ้น นะเวลาเรา kick down หรืออะไรเงี้ยเรียกกำลังเครื่องยนต์มาได้เร็วขึ้นนะครับก็เดี๋ยวจะให้เพลงลองดูนะแต่ตอนนี้ผม
ตอนนี้ยังไม่ใช้
ยังไม่เปิด ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช้
คันเร่งไฟฟ้า ค่ะขนาดแบบว่ายังไม่ใช้อะยังรู้สึก แบบว่าขับดีเลยนะคือ
อืม
เร่งก็คือไปได้ตามที่เราจะไปอะ
อือฮึ
ไม่ได้รู้สึกอืดหรือว่าช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ เพราะอย่างตัวคันเร่งไฟฟ้าที่ทาง Isuzu เขาใส่ให้มาก็เพื่อ เขาต้องบอกว่าเพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับผู้บริโภคนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการคอมเมนต์และกันจากลูกค้าทางของทาง Isuzu เองก็มีการถามเพราะบางทีบางคนสายลุยนะบางทีก็ขึ้นพื้นที่นู่นนี่นั่นอาจจะ เหยียบคันเร่งแล้วก็ต้องรอหน่อยอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
เสริมตัวคันเร่งไฟฟ้าเข้ามาเพื่อให้เครื่องยนต์ได้ทำงานเร็วขึ้นแล้วก็ในการ
อืม
ขับขี่มันก็สะดวกสบายมากขึ้นสนุกมากขึ้น
แต่อันนี้แบบว่าเท่าที่รู้สึกอะค่ะ ถ้าพูดถึงเสียงก่อนนะ
อือฮึ
ปกติ ดูไม่ออกอะ <laughs> ว่าเสียงคือเสียงข้างนอก จะแบบรบกวนไหมแต่อันนี้คือรู้สึกปกติ
อ่ะ
<laughs> ทุกอย่าง
เปรียบเทียบ ถ้าเปรียบเทียบกับ
อ่า
รถเก๋งที่ขับอยู่ใช้ชีวิตประจำวัน
ค่ะ อืม
แต่ถ้ารถเก๋งอ่ะเพลงก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินอยู่แล้วถูกไหมเพราะนั่นเป็น highway terrain
อืมใช่แต่อัน นี้อาจจะแบบว่า เหมือนมีเสียงแบบ ลมเหรอหรือว่า
เสียงลม
อ่า
เสียงลมอ๋อเสียงลม อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งส่วนในส่วนของ accessory ที่ใส่เพิ่มเติมมาก็ยังเป็น roof crossbar ที่เป็น
อ๋อ
ก็คือเป็น rack หลังคานั่นแหละที่ไว้สำหรับใส่กล่องนู่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็มันเป็นชิ้นใหญ่พอสมควรในการที่ลมื
อ ม
ตีผ่านมันก็อาจจะมีเสียงนิดหน่อยอย่างผมเองนะครับผมก็นั่งเป็นผู้โดยสารด้านข้างเงี้ยในส่วนของเสียงของยางก็มีเข้ามาพอสมควร มีเข้ามาพอสมควรจากรถที่เป็น standard ยาง standard เดิมๆที่เป็น highway terrain นะครับก็มีเสียงเข้ามาพอสมควรแต่ มีความนิ่มนวลมากขึ้น เพราะน่าจะด้วยของเนื้อยางที่มันมีความหนามากขึ้นเพราะเนื่องจากมันเป็นส่วนผสมระหว่าง
อืม
mud terrain กับ all terrain
All terrain
อ่าฮะ มันก็เลยมีความนิ่มนวลมากขึ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นในส่วนของช่วงล่างครับที่มีการปรับเปลี่ยนโช้คกับสปริงเนื่องจากในส่วนของช่วงล่างนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นใส่โช้คของ
โอแมน
Old Man
อีมู
Emu นะครับก็คือเป็นโช้คอัพของออสเตรเลียนะครับก็เลยชื่อก็เป็นนกอีมูนะครับที่มีมากในส่วนของทางประเทศออสเตรเลียแล้วกันที่เป็นนกตัวใหญ่ๆ
ค่ะ ไม่เคยเห็น <laughs>
<laughs> เป็นนกตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ใส่สปริงด้านหน้าเป็นของ King นะครับก็เป็นยี่ก็คือเป็นยี่ห้อที่ วงการออฟโรด
อื
เขานิยมกันอยู่แล้วนะครับก็มันก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับบางที่เขาก็ใช้
ม
Fox
อืม
อะไรนู้นนี้นั่นในการปรับเปลี่ยนนะครับ อ่าฮะแล้วก็
แต่เรียกได้ว่าคันนี้เขาก็แต่งมาให้แบบจัดเต็มเลยนะคะ
ถูกก็ถือว่าจัดเต็มพอสมควรนะครับก็แต่ก็ยังเป็น prototype อยู่แล้วตอนเนี้ยเอาในส่วนของการขับขี่ที่เป็นยางที่เป็น RT โอ้โหเราเหล่ายาวมาเลย
ค่ะ
ยาง RT แล้วก็ในความรู้สึกของช่วงล่างที่เป็น on road เนี่ยที่เปลี่ยนโช้คมาใหม่เปลี่ยนอะไรมาใหม่รู้สึกเป็นไงบ้าง ในสำหรับผู้หญิงขับให้เพลงตอบ
ค่ะ ถ้าพูดถึงยางนะเอาแบบความรู้สึกส่วนตัวคือ
อือฮึ
มันไม่ได้ขับยากนะคะ ก็คือขนาดตอนนี้เราขับอยู่ถนนปกติ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนพวงมาลัยมันดึงอะแต่รู้สึกว่า เราสามารถ ไปได้เรื่อยๆอะค่ะ
อืม
เพลงว่า สำหรับเพลงคือ happy
ก็คือ
กับการขับคันนี้
พวงมาลัยเบา
พวงมาลัยเบา
อือฮึ
ไม่หนักเลยก็คือ
อืม
เลี้ยวได้ตามที่แบบเราต้องการ
อืม
เป็นคนแรงน้อยอะไรเงี้ยก็แบบ
อือฮึอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งข้อด้วยความที่เป็นผู้หญิงหลายๆท่านก็คง
อืม
เข้าใจในส่วนของความว่าเป็นความเป็นกระบะความเป็นปิกอัพนะครับพวงมาลัยต้องหนักรถเพราะรถใหญ่
ตอนแรกก็คิดนะว่าแบบเฮ้ยจะขับได้หรอกระบะอะไรแบบเนี้ยพวงมาลัยมันจะหนักไหมอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือ เหมือนขับรถเก๋งเลยค่ะ
อืม
เบาสบาย
อือฮึเพราะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าวงการที่เป็นรถ ต้องบอกเพื่อการพาณิชย์นะเพื่อการพาณิชย์ก็คือรถปิกอัพนั่นแหละก็คือมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับก็จะเข้าไปใกล้เคียงกับ
ปิกอัพ
รถเก๋งรถยนต์รถสี่ที่นั่ง เข้าไปทุกทีแล้ว ในส่วนของเป็น 4 wheel นี่เพลงเจอของหนักเลย
เครียดกันหมด
<laughs>
<laughs>
ก็เส้นทางก็บอกว่าหนักหน่วงพอสมควร
ไม่พอสมควรมากค่ะ